มีผู้ใช้ Facebook โพสต์คลิปภาพรถรูปทรงแปลกตาคล้ายกับรถหุ้มเกราะของทหารจนได้รับความสนใจจากผู้ใช้สื่อออนไลน์นะคะล่าสุดก็ทราบคำตอบแล้วว่าเป็นรถที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้งานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่ารบกวนหน่อยนะให้เรายืมสัก200สิได้โพสต์คลิปวิดีโอความยาว33วินาทีเป็นภาพของรถยนต์คันนี้ละค่ะคล้ายกับรถหุ้มเกราะของทหารแล่นอยู่บนถนนทำให้เกิดคำถามว่ารถรูปทรงแปลกตานี้เป็นของหน่วยงานใดนะคะ มีรายงานว่ารถคันนี้คือรถรุ่น วีเชฟ ของกองทัพอากาศค่ะพัฒนาขึ้นโดยศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศซึ่งเป็นรถต้นแบบที่จะนำไปใช้งานในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยออกแบบเป็นรูปทรงตัว V เพื่อกระจายแรงระเบิดออกทางด้านข้างของตัวรถค่ะรถประเภทนี้ไม่สามารถทำความเร็วได้มากเพราะว่าน้ำหนักของเกราะนะคะแต่ว่าจะใช้กำลังในการเดินทางในภูมิภาคภูมิประเทศที่รถทั่วไปเข้าไม่ถึงนั่นเองค่ะ